หากพูดถึงการเรียนรู้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเพราะทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้เพื่อนำไปใช้เพื่อพัฒนาหรือนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและแน่นอนว่าในโลกใบนี้ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสหรือเรียนรู้เกี่ยวกับมันมาก่อนเลยนั่นจึงเป็นความท้าทายใหม่ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับคนที่ยอมเปิดใจเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับมันซึ่งแต่ละเรื่องที่เรานำมาฝากกันในวันนี้มันจะน่าสนใจแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย กระทรวงเวทมนต์ในประเทศไทย คุณเคยรู้มาก่อนหรือไม่ครับว่าในประเทศไทยของเราเคยมีกระทรวงเวทมนต์มาก่อนแต่มันไม่ได้ถูกเรียกว่ากระทรวงเวทมนต์เพราะในสมัยนั้นเขาเรียกกันว่ากระทรวงแพทยาคมหรือบางบันทึกเรียกว่าศาลกระทรวงแพทยาซึ่งเป็นกระทรวงที่เกี่ยวกับการสอบสวนพิจารณาผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการกระทำทางด้านไสยศาสตร์โดยเฉพาะนะครับซึ่งกระทรวงแพทยาคมตามประวัติศาสตร์ไม่ได้ปรากฏแน่ชัดว่าเกิดขึ้นในสมัยใดแต่มันถูกกล่าวถึงในหลายรัชสมัยเช่นในสมัยของพระเจ้าอู่ทองหรือในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมแต่ในรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมได้มีการจดบันทึกว่ากระทรวงแพทยาคมมีไว้เพื่อชำระคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับไสยศาสตร์เสน่หยาแฝดการฝังรูปฝังหุ่นด้วยวิทยาคมต่างๆเอาไว้ครับ โดยกระทรวงแพทยาคมหรือศาลกระทรวงแพทยาคมจะมีผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาคมหรือไสยเวทเป็นตุลาการ มีหน้าที่สอบสวนพิจารณาผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการกระทำทางไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยโดยเฉพาะโดยจะมีอำนาจหน้าที่พิจารณาคดีที่คาดว่ามันน่าจะเกิดการใช้เวทมนต์อาคมหรือการใช้ว่านยาการทำเสน่ห์ยาแฝดการรีดลูกหรือคดีพราหมณ์โยคีที่มีโจทก์จำเลยต่อกันเป็นต้นนะครับ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปกระทรวงนี้ก็ได้ถูกลดบทบาทและอำนาจลงจากศาลกระทรวงแพทยาเป็นศาลกรมแพทยาในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ 3 และเมื่อถึงในช่วงของรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ก็เกิดการปฏิรูปหลายอย่างในแผ่นดินนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปฏิรูปศาลจนส่งผลทำให้ศาลกรมแพทยาต้องถูกยุบลงเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2438 เพราะถูกมองว่ามันล้าหลังไปแล้วนั่นเองครับ ในอดีตการไว้ทุกข์ไม่ได้มีแค่สีขาวกับสีดำ หากพูดถึงการใส่เสื้อชุดเพื่อไว้ทุกข์ให้กับคนที่เสียไปแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนต้องคิดว่ามันเป็นสีดำหรือไม่ก็ต้องเป็นสีขาวเท่านั้นใช่ไหมครับแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 การไว้ทุกข์ไม่ได้มีเพียงแค่สีขาวกับสีดำเท่านั้นนะครับเพราะการไว้ทุกข์ในสมัยนั้นจะต้องมีการเลือกใช้สีให้ถูกต้องโดยการใส่ชุดสีดำจะมีไว้สำหรับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุแก่กว่าผู้ที่เสียชีวิต ส่วนคนที่ใส่เสื้อสีขาวจะมีไว้สำหรับในกรณีที่เป็นผู้เยาว์หรือผู้ที่มีอายุอ่อนกว่าผู้ที่เสียชีวิต อีกทั้งยังมีการใส่ชุดสีม่วงแก่หรือสีน้ำเงินแก่ จะมีเอาไว้ให้สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นญาติเกี่ยวดองกับผู้เสียชีวิตแต่ประการใดนะครับ เพียงแต่ว่าพวกเขาอาจรู้จักกับผู้ที่เสียชีวิตเท่านั้นเอง ฉะนั้นครับ ในงานศพเราจะได้ความรู้ว่าใครเป็นอะไรกับใคร ใครเป็นญาติกับใคร เพราะผู้ที่แต่งกายไปในงานศพนั้นจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองและผู้ที่เสียชีวิตโดยถูกต้อง จึงจะสามารถแต่งสีชุดได้ถูกต้อง ถ้าผู้ใดแต่งสีผิดและอธิบายไม่ได้ ก็มักจะถูกดูหมิ่นว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ แม้กระทั่งเรื่องสายเลือดของตัวเอง ถึงแม้ว่าการกำหนดสีไว้ทุกข์มันจะทำให้เรารู้ว่าใครเป็นใครภายในงาน แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้าบังเอิญภายในวันนั้นจะต้องไปงานศพถึง2งาน นั่นหมายความว่าคุณจะต้องกลับมาที่บ้าน เพื่อทำการเปลี่ยนชุดให้ถูกต้องกับสีที่จะไปงานศพนั้นๆ และด้วยความยุ่งยากนี้ครับทำให้ในช่วงหลังๆเนี่ยเขามีการเปลี่ยนสีหรือเพียงแค่สีดำอย่างเดียวเท่านั้น อย่างเช่นในปัจจุบันที่เราเห็นกันนั่นเอง แต่นั่นมันอาจทำให้คุณสะดวกสบาย แต่ก็ต้องสูญเสียในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับด้านของสายตระกูลที่เริ่มเลือนลางและจางลงไปเรื่อยๆ เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆครับ เด็กสมัยนี้มักจะตอบเรื่องของลำดับญาติ หรือความสัมพันธ์ในเครือญาติของสายตระกูลตัวเองไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับ เรือที่ลอยแนวตั้งได้ นี่คือเรือวิจัย RV Fib เป็นเรือลำเดียวในโลกนะครับที่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งจากแนวนอนไปเป็นแนวตั้งกลางมหาสมุทรได้ โดยฟิปเนี่ยมันไม่ใช่เรือขนาดเล็ก เพราะมันมีความยาวอยู่ประมาณ 108 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 700 ตันเลยทีเดียว ฟิปเนี่ยเป็นเรือของสำนักงานวิจัยของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ จึงทำให้เรือลำนี้ครับสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเรือให้เป็นแนวตั้งทำมุม 90 องศาได้ โดยส่วนที่เป็นหัวนะครับมันจะมีความสูงจากพื้นผิวน้ำประมาณ 17 เมตร ในขณะที่ด้านล่างของท้ายเรือนะครับมันจะจมอยู่ใต้น้ำที่มีความลึกถึง 91 เมตร นั่นหมายความว่าสัดส่วนส่วนใหญ่ของเรือลำนี้มันจะจมอยู่ใต้น้ำซึ่งทำให้เรือมีเสถียรภาพและสามารถต้านคลื่นลมได้ดีนั่นเองครับ โดยกระบวนการในการเปลี่ยนรูปแบบของเรือลำนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 28 นาทีเท่านั้น และน้ำทะเลจะถูกสูบเข้าไปในแท้งขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของเรือ เพื่อทำให้ส่วนท้ายมันค่อยๆจมลงไปครับ และทำให้เรือลำนี้ลอยเป็นแนวตั้ง นอกจากนั้นเรือลำนี้เนี่ยมันยังไม่มีแรงขับเป็นของตัวเองนะครับ จึงทำให้ต้องใช้เรือลำอื่นมาทำการลากจูงมันไปวางในตำแหน่งที่ต้องการ และภายในเรือจะสามารถรองรับลูกเรือได้ประมาณ 5 คน และนักวิทยาศาสตร์อีก 11 คน และส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในเรือนะครับ แน่นอนว่ามันต้องถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง เช่น การติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ก็จำเป็นที่จะต้องติดทั้งกำแพงแล้วก็เพดานด้านบนนะครับ หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์และสุขภัณฑ์เองก็ตามนะครับ เพื่อเอาไว้ในกรณีที่เรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากแนวนอนขึ้นสู่แนวตั้ง คนที่อยู่ในเรือจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองครับ ห้องไร้เสียงสะท้อน นี่คือห้องแลบนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการตรวจวัดการทำงานของลำโพง หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงต่างๆ โดยที่ไม่ต้องการให้เกิดเสียงสะท้อน หรือเสียงรบกวนเข้ามาผสมนั่นเองครับ มันถูกเรียกว่าห้องไร้เสียงสะท้อน มันเป็นห้องปิดทึบครับ ที่ภายในห้องถูกติดตั้งอุปกรณ์ดูดซับเสียงสะท้อนจากผนังด้านข้างต่างๆ ที่มีความหนาถึง 1 เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งตัวห้องนะครับ ยังเป็นผนังเหล็กหุ้มฉนวน 2 ชั้น และถูกปิดด้วยคอนกรีตหนาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นเสียงจากภายนอกแทรกซึมเข้ามาภายในห้องได้เลย ห้องนี้นะครับอยู่ภายในอาคารสำนักงานของบริษัท Microsoft ในรัฐวอชิงตันของประเทศสหรัฐอเมริกา และถูกการันตีว่าเป็นสถานที่ที่เงียบที่สุดในโลกครับ ในปีค.ศ. 2015 ด้วยระดับเสียงที่ติดลบ 20.6 เดซิเบลนะครับ นอกจากนั้นนักวิจัยยังบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีใครสามารถที่จะทนอยู่ในห้องนี้ได้เกิน 45 นาที เพราะว่าเขาจะต้องหลอนกับเสียงที่ได้ยิน แน่นอนว่ามาถึงตรงนี้หลายคนอาจสงสัยว่าก็ในเมื่อมันเป็นห้องที่เงียบที่สุด แล้วมันจะหลอนจากเสียงอะไร คำตอบก็คือ เสียงที่คุณได้ยินคือเสียงการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายของคุณนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ เสียงปอดที่หดตัวและพองตัว หรืออาจจะเป็นเสียงของอวัยวะภายในร่างกายอื่นๆ ที่ดังก้องอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลา โห แค่คิดภาพตามก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วนะครับเนี่ย ปรากฏการณ์ต้นไม้ขี้อาย หากคุณได้มีโอกาสไปเดินเที่ยวป่านะครับ คุณก็ลองแหงนมองด้านบนของยอดไม้ดูบ้างก็ดีนะครับ เพราะคุณอาจเจอปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ที่เขาเรียกกันว่าปรากฏการณ์ต้นไม้ขี้อายก็ได้นะครับ ซึ่งมันคือการเว้นระยะห่างของยอดไม้จนเกิดเป็นช่องว่างที่สวยงาม โดยพฤติกรรมของต้นไม้ในลักษณะนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1920 นะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้นได้ มีนักวิจัยหลายกลุ่มต่างออกมาอธิบายถึงสาเหตุในมุมที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าต้นไม้พยายามที่จะปกป้องกิ่งก้านของมัน เพื่อไม่ให้เกิดการแตกหัก หรือนักวิจัยบางกลุ่มก็บอกว่าเพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของแมลงที่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ หรือเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงเป็นต้นนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ต้นไม้ขี้อายเนี่ยใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ได้ทุกสายพันธุ์ จากงานวิจัยได้มีการบันทึกว่า ปรากฏการณ์นี้ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นกับต้นโกงกาง ต้นไม้ตระกูลสน ต้นไม้ตระกูลยูคาลิปตัส ที่สำคัญนะครับคือว่าต้นไม้แต่ละต้นจะต้องมีความสูงที่ไล่เลี่ยกัน จึงจะสามารถเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาได้ จนมาถึงตอนนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่กล้าฟันธงว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้กับต้นไม้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าใครที่พอมีข้อมูลและอยากแบ่งปันความรู้ ก็ช่วยบอกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถนนทะลุตึก ภาพทางอาคารยกระดับที่ทะลุผ่านตัวอาคารนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากการตัดต่อภาพแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือตัวอาคารจริงที่อยู่ในโอซาก้าของประเทศญี่ปุ่น นี่คือ The Great Tower Building อาคารที่มีลักษณะที่โดดเด่นไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ เพราะว่ามันมีถนนตัดผ่านตัวอาคาร โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1983 นะครับ โดยเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาได้ทำการยื่นขออนุมัติเพื่อสร้างอาคาร แต่ใบอนุญาตการก่อสร้างอาคารตรงจุดนี้กลับถูกปฏิเสธ เนื่องจากทางรัฐบาลมีแผนที่จะสร้างทางด่วนในตำแหน่งเดียวกันนั่นเองครับ ผู้ถือสิทธิ์ในตัวทรัพย์สินเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาก็ได้ทำการเดินเรื่องและขอพิจารณากับทุกๆฝ่าย เพื่อขอสร้างอาคารให้ได้ครับ จนกระทั่งมีการเจรจาผ่านกันมาหลายปีครับ ในที่สุดทุกฝ่ายก็สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ โดยเจ้าของอาคารครับได้รับอนุญาตให้สร้างอาคารได้ ส่วนทางราชการก็จะขอสร้างทางด่วนทะลุผ่านตัวอาคารแห่งนี้ด้วยเหมือนกันครับ นั่นจึงทำให้ The Gate Tower Building ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1989 แล้วก็สร้างเสร็จในปีคริสตศักราช 1992 นะครับ โดยตัวอาคารเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 16 ชั้น ส่วนถนนที่ทะลุผ่านตัวอาคารเนี่ยจะอยู่ในช่วงของชั้นที่ 5 แล้วก็ชั้นที่ 7 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อตกลงที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ บ้านสุดเหงา นี่คือเกาะที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ เพราะทั้งเกาะมีพื้นที่เพียงแค่ 310 ตารางเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเกาะอันนี้จะมีขนาดที่เล็กกว่าสนามบาสเสียด้วยซ้ำไปนะครับ มันตั้งอยู่ในรัฐนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับประวัติความเป็นมาของเกาะนี้นะครับ จะเริ่มขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 1950 นะครับ เมื่อมีครอบครัวหนึ่งครับได้ตัดสินใจซื้อเกาะแห่งนี้ เพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนและหลีกหนีความวุ่นวายในช่วงของวันหยุดนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเกาะแห่งนี้เนี่ยมันเป็นเกาะที่ว่างเปล่าครับ เมื่อครอบครัวของเขาซื้อเกาะแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้มีการสร้างบ้านครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมา เมื่อถึงตรงนี้เชื่อว่าหลายคนอาจสงสัยว่าสถานที่แห่งนี้มันเรียกว่าเกาะได้หรือไม่ คือแบบนี้ครับ ถ้าตามหลักเกณฑ์ที่ว่าด้วยเรื่องของสถานที่ใดที่เป็นเกาะหรือไม่เป็นเกาะในภูมิภาคนี้นะครับ มันจะต้องประกอบไปด้วยหลักเกณฑ์ทั้งหมด 3 ข้อครับ ก็คือว่า 1. ขนาดที่ดินจะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่า 1 ตารางฟุต 2. เกาะจะต้องอยู่เหนือน้ำตลอดทั้งปี 3. บนเกาะจะต้องมีต้นไม้อย่างน้อย 1 ต้น ซึ่งเกาะแห่งนี้ครับถือว่าผ่านหลักเกณฑ์ทุกข้อ ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกาะได้อย่างแน่นอนครับ ทะเลทรายพันทะเลสาบ Desert Lagoon นะครับตั้งอยู่ในดินแดนของทะเลทรายขาวที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ที่อุทยานแห่งชาติเลนซอยมาเลนเฮนซีสในรัฐมารันเยาทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ 1,500 ตารางเมตรนะครับโดยสถานที่แห่งนี้มีลักษณะภูมิประเทศที่สวยงามอย่างเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือพื้นทรายสีขาวที่กว้างใหญ่ และบนพื้นทรายแห่งนี้นะครับก็จะมีการกัดกร่อนของลมและก็ฝนทำให้มีลักษณะเป็นลอนคลื่นแล้วก็มีแอ่งกระทะขึ้นมาครับทำให้มันกลายเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามและแปลกตาเป็นอย่างยิ่งครับอีกทั้งแอ่งกระทะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี้มันยังช่วยกักเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงของฤดูฝนประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยาโดยจะมีปริมาณน้ำฝนนะครับมากถึง 1,600 มิลลิลิตรนั่นจึงทำให้ที่นี่กลายเป็นสระน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ที่สวยงามราวกับคริสตัลและยังมีเส้นขอบเป็นสีฟ้าครามเป็นพันๆแอ่งอีกด้วยนะครับนั่นจึงทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่าทะเลทรายพันทะเลสาบนั่นเองครับ โดยแอ่งน้ำที่เกิดขึ้นมันมีขนาดใหญ่พอที่จะให้นักท่องเที่ยวลงไปว่ายน้ำหรือลงไปทำกิจกรรมต่างๆในน้ำนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์และควรค่าต่อการไปเยี่ยมชมจริงๆเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสาระน่ารู้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าคุณคงจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับและใครที่ชอบดูเรื่องแปลกๆคุณก็สามารถเลือกชมคลิปอื่นๆในช่องของเราได้เลยนะครับหรือถ้าขี้เกียจหาก็ลองดูรายการแนะนำถัดไปเลยก็ได้นะครับบาย